โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วคลิปนี้ก็กลับมาแล้วในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับปี สองพันยี่สิบหก เนาะก็เป็นการที่เรากดเล่นเกมตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นแอปที่ยังสามารถเล่นได้อยู่นะซึ่งวันนี้แอดก็ทำได้ไปที่ประมาณ หกสิบสอง บาทนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับยังไม่มีแอปนี้นะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็กดไปที่คำอธิบายวิดีโอนะครับหรือเลื่อนไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะ ตัวนี้จะไปปักหมุดให้อีกทีนะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะ ก็จะเห็นตรงเข้าว่าลิงก์นะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปที่ลิงก์เสร็จนะ มันก็จะเด้งเข้าไปประมาณนี้นะ เรากดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ พอเรากดมาแล้วก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรเรียบร้อยนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Biuman แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ พอกดเปิดเข้าไปนะ ตัวนี้ก็อย่าลืมเลือกลงทะเบียนนะครับด้วย Facebook อะไรเรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆน้องเลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ตรงรูปคนตรง สามสิบสอง แบงค์สีเขียวตรงนี้เรากดเข้าไปแล้วก็ใส่ที่คำเชิญของเพื่อนตามผมได้เลยก็จะเป็น สามหนึ่งห้า สามเก้าเก้าเก้าศูนย์นะตัวนี้กดส่งได้เลยเนาะตรงธนบัตรเขียวตัวเนี้ยนะครับ เราก็สามารถทำธุรกิจแล้วก็ถอนได้นะหากถึงยอดขั้นต่ำก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็ การทำงานนะครับก็จะเป็นงานที่เรากดเริ่มเกมตัวนี้นะ ซึ่งการเล่นแต่ละรอบนะ สังเกตดูนะเนี่ยเราก็จะมีอาวุธนะ แล้วก็เลื่อนไปหาศัตรูนะครับ ยิงยิงไปเนาะ หากเรายิงผ่านเลเวลเนาะ เราก็สามารถเลือกทักษะในส่วนการโจมตีต่อสู้ได้นะ ตอนนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยเนาะ เราก็เลือกไปนะ พอเลือกเสร็จนะ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ นี่เราก็เลือกอาวุธที่มันสามารถทำลายศัตรูได้นะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ดูดีนะ เวลาเราเลือกนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเจอกับบอสด้วยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ การเล่นเนาะ การเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้ก็คือเล่นไม่ยากนะ แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ เราก็สามารถเลือกทักษะได้นะครับ นี่นี่ก็ยิงไปครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะเจอบอสตัวไหนนะครับ แล้วก็จะผ่านหรือเปล่า แล้วก็ผ่านไปเนี่ย หากเราผ่านเนี่ยเราจะได้รับเหรียญแล้วก็ตีมเงินประมาณกี่บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รอมาดูกันนะ ก็ลิงก์โหลดลิงก์สมัครเดี๋ยวจะขออนุญาตแปะไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ นี่บอสใกล้มาแล้วนะ อ่ะขออนุญาตเลือกทักษะชิ้นสุดท้ายนะ เราพยายามยืนระยะนะ เพราะว่าทักษะที่เราอัพมาเนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบนะ ปึ๊บ อ่ะอาจจะมีเข้าใกล้บ้างนะ อุ้ยตัวนี้โหดอยู่นะ เลือดผมเหลือครึ่งนึงแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านหรือเปล่าเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห โอ้โห ไม่ผ่านครับ เหลือนิดเดียว ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะ การที่เราเอ่อเลือกทักษะเนี่ย มันก็ต้องเลือกเก่งๆด้วยนะ เพราะว่าเราก็อาจจะมีสิทธิ์ไม่ผ่านด้วยนะ ถ้าไม่ผ่านเราก็ต้องเล่นใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวครั้งนี้จะลองอัปเกรดอะไรที่มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบหน่อยนะ เมื่อกี้อีกนิดเดียวนะ ถ้าเราแบบไม่เข้าไปใกล้นะ น่าจะผ่านนะครับ เมื่อกี้พลาดไปนะ ขออภัยด้วยนะ นี่ก็เล่นประมาณนี้นะ ก็เล่นไม่ได้ยากนะ ส่วนตัวก็มองว่าเป็นเกมที่เล่นมันเพลินได้นะครับ ซึ่งตอนนี้จะสังเกตได้ว่าผมอยู่ที่เลเวลระดับ เจ็ดสิบสี่ นะ ก็เล่นมา เจ็ดสิบสี่ ครั้งแล้วนะ ก็คือใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะ ตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่อันดับหนึ่งมาเรื่อยๆนะ ระดับมาเรื่อยๆนะ แต่ระดับมาเรื่อยๆเนาะ การเล่นจบปุ๊บนะ บางคนอาจจะได้รับในส่วนธนบัตรเขียวด้วยนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าธนบัตรเขียวมันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะ โอ้ยผมอัพผิดนะเมื่อกี้เนี่ย ไปอัพเป็นเอ่อ ไปอัพเป็นหมัดต่อยนะ มันจะแรงหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้วมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เนี่ยบอสมาแล้วนะ ตัวไหนตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย ตัวเดิมเลยฮะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกถ้าเจอตัวนี้อย่าไปใกล้มันนะ ยืนแบบ ทิ้งระยะไป นั่นไง เวลามันโดดเนี่ยมันโคตรแรงเลยนะ นี่ไง ผมว่าแล้ว เดี๋ยวผมพยายามยืนระยะก่อน เพราะรอบที่แล้วผมก็ โอ้ยนิดเดียวนะ อึบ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 น่าจะได้แล้ว อ่ะ เรียบร้อย พอเราเล่นเสร็จนะ บางคนอาจจะได้รับธนบัตรเขียวเวลาเล่นด้วยนะ แต่ว่าของแอดเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้แอดเล่นมาผ่านระดับ เยอะแล้วนะ มันก็อาจจะไม่ได้นะ แต่บางตาก็ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขานับยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้รับเหรียญมา มันก็จะถูกส่งไปที่บัญชีตัวแทนมุมซ้ายล่างของหน้าจอกดเข้าไป แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมียอดคงเหลือสำรองแล้วเราสามารถกดนำออกทั้งหมด แล้วก็นำออกทันทีได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับระดับตัวแทนของแอดเนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะ สูงแล้วก็เป็นอันดับที่น่าจะ สูงสุดแล้วนะครับตัวนี้เนาะ ก็ จะมีในส่วนธนบัตรเขียวนะเป็นรางวัลรางวัลตามระดับเลยนะ ตัวนี้จะผ่านยากนิดนึงนะ ส่วนใครที่อยากจะให้ทำคลิปสอนละเอียดก็คอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปเลยนะ ถ้ามีคนดูเยอะคนคอมเมนต์เยอะนะก็จะอัดแบบละเอียดให้ แล้วก็จะสอนเทคนิคด้วยนะ ตัวนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าธนบัตรเขียวหรือเหรียญตัวนี้นะครับถอนยังไง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าแอปนี้สามารถถอนได้ทั้งสองยอดไม่ว่าจะเป็นยอดเหรียญมุมบนขวานะก็คือยอดนี้นะหรือว่ายอดธนบัตรเขียวมุมบนซ้ายนะ ซึ่ง ธนบัตรเขียวตรงมุมมุมบนซ้ายเนี่ยแอดก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ก็ถ้าปีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้นะครับก็จะได้มาจากการที่เราเปิด map ตรงนี้นะจะเห็นจะเห็น map ตรงนี้นะครับ ซึ่ง map ตัวนี้นะครับจะใช้ในส่วนของชิปมุมบนขวาในสองการเล่นเนาะซึ่งชิปจะได้มาจากตรงไหนนะจากการที่เราทำภารกิจงานประจำวันบ้างนะนี่ หากเราทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะได้มาสองชิปนะเพื่อไปเปิด ในกล่องได้นะเนี่ยก็จะมีงานประจำวันที่เราสามารถทำได้เล่นผ่านระดับสิบนะดูวิดีโอสะสมครบห้าครั้งสิบครั้งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหากเราได้ชิปมาเราก็มาเปิดซึ่งภายในกล่องเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของธนบัตรเขียวจำนวนสิบหก สี่สิบเก้าบ้าง จำนวนเหรียญบ้างนะประมาณนี้นะครับซึ่ง ภายในตัวเนี้ยจะมีตู้เซฟแบ็กโกด้วยเนาะใครที่ เอ่ออยากจะ เล่นนะตัวนี้ต้องมีในสองชิปมุมบนขวานะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะสงสัยตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะตัวนี้ก็มาอัปเดตในสองแอปหาเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet มาใหม่เนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากจะเล่นนะตัวนี้จะขออนุญาตแปะไว้ใต้คลิปและกันนะครับในส่วนของลิงค์ดาวน์โหลดลิงก์สมัครเนาะส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ใครที่สงสัยตัวไหนเกี่ยวกับแอปนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะถ้าเกิดอยากให้สอนละเอียดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องคอมเมนต์มาให้กันด้วยและกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในสองการทำคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปเรานี้ก็น่าจะมีแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในสองคลิปวิดีโอนี้ทุกคนทุกท่านครับ